วางมือ นี่ก็วางมือ แต่หน้าเธอเป็นปีศาจไปหน่อยนะ ส่องพ่อมีเรื่องปรึกษา ส่อง ไม่ฟัง พ่อเล่ามา จอนนี่เขาคิดถึงแดงหรือเปล่าไม่รู้ พอเห็นเขานั่ง มองไปทางบ้านแดงอะ กำลัง ลูกพี่เธอ ลูกพี่เธอคิดถึงป้าแดงมั้ย ฉันเห็นเขานอนนะ นอนเหม่อไปทางบ้านป้าแดงอะ อุตตอ โอ้ย แต่งเรื่องน่ะ ไม่แต่งอ่ะฉันเรียกจอนนี่มาดู มาถามดูดิ ส่องจอน จอน จอนนี่ จอนนี่ จอนนี่มานี่หน่อยดิจะถามเลยหน่อย จอน จอนนี่ จอนนี่อยู่ไหม จอนนี่อยู่หน้าบ้านไหม จอน จอนนี่ จอนนี่อยู่หน้าบ้านไหม จอนนี่อยู่หน้าบ้านไหม นี่พ่ออยู่ข้างบนนี่ จอน จอน นี่โอ้พ่อมีอะไรพ่อ มีอะไรอ่ะนี่อะไรกันอ่ะจะจับผิดเลยผมเนี่ย